ค่ะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ ค่ะสำหรับ เนื้อหาที่1ของเรานะคะ ก็คือเรื่องของจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำว่าจำนวนเต็มเป็นยังไงกันเอ่ย จำนวนเต็มนะคะจะประกอบด้วยจำนวนอยู่3ชนิดนะคะก็คือจำนวนเต็มบวก 0 และจำนวนเต็มลบนะคะ เรามาดูทีละตัวกันเลยนะคะว่าเรารู้จักจำนวนอะไรกันบ้างนะคะ จำนวนที่1นะคะ ก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนเต็มที่มากกว่า0ขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ซึ่งจำนวนเต็มบวกถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือจำนวนนับนั่นเองหรือจำนวนธรรมชาตินะคะก็จะได้แก่ เลข1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะจะเป็นและ1นะคะจะเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด ดังนั้นจำนวนเต็มก็จะเริ่มต้นที่เลข1ขึ้นไปนะคะ โดยที่ ถ้าเรานำจำนวนเต็มมาเขียนเป็นเส้นจำนวนนะคะ เราเคยเห็นเส้นจำนวนใช่ไหมคะเส้นจำนวนก็จะมีเส้นที่มีลูกศรไปทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะแล้วก็จะมีสเกลที่จะเป็นตัวบอกตัวเลขไว้ เริ่มจากจำนวนไหนก็ได้นะคะอย่างเส้นจำนวนนี้คือเส้นจำนวนที่แทนจำนวน0นะคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8สัญลักษณ์ของลูกศรก็แสดงว่าจะมีจำนวนต่อไปจากจำนวนนี้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ นี่คือเส้นจำนวนที่ แสดงศูนย์และจำนวนเต็มบวกนะคะ ค่ะ ต่อไปอีกจำนวนหนึ่งของจำนวนเต็มก็คือจำนวนศูนย์ซึ่งก็ได้แก่ศูนย์นั่นเองนะคะและศูนย์จะไม่ใช่จำนวนนับนะคะ จำนวนสุดท้ายของจำนวนเต็มก็คือจำนวนเต็มลบค่ะจำนวนเต็มลบคือจำนวนเต็มที่น้อยกว่าศูนย์และมีค่าลดลงเรื่อยๆไม่สิ้นสุด เราจะเขียนนะคะ ลบไว้ด้านหน้าตัวเลขอ่านว่า-1นะคะ-2 -3ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือ จำนวนเต็มลบซึ่งนักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยกับจำนวนเต็มลบนะคะเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะจำนวนเต็มลบก็คือเขียน ลบเครื่องหมายลบนะคะข้างหน้าตัวเลขอย่างนี้นะคะอ่านว่า-1 -2 -3นะคะต่อไปเรามาดูเส้นจำนวนที่แสดงจำนวนเต็มลบ นะคะนี่คือเส้นจำนวนที่แสดงจำนวนเต็มลบค่ะ นักเรียนดูนะคะ จะมีลูกศรสองด้าน นี่คือเส้นจำนวนใช่ไหมคะ ส่วนเริ่มต้น เห็นไหมคะครูเริ่มต้นที่0ด้านซ้ายมือของ0จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7และลบ8ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ การที่มีลูกศรก็แสดงว่าจะมีจำนวนต่อจากจำนวนนี้อีกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เรามาดู เส้นจำนวนนี้นะคะ เส้นจำนวนนี้จะมี0และจำนวนเต็มบวก ให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ ว่าถ้าเรานับเพิ่มจาก1ขึ้นทีละ1ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีจำนวนนับอื่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแสดงด้วยแผนภาพ แผนภาพนี้นะคะจะเป็นแผนภาพที่นับเพิ่มจาก1ไปทางขวาทีละ1หน่วย นะคะ ก็จะเริ่มต้นนับจาก1นะคะ เริ่มนับไปทางขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการนับที่เพิ่มขึ้นทีละ1นะคะ สำหรับเส้นจำนวนนี้นะคะ จะนับลดค่ะ นับลดลงทีละ1เมื่อเรานับลดลงทีละ1นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเรา สังเกตที่1นะคะ1ลดลงไป1ก็จะไปทางซ้ายมือค่ะ ไปทางซ้ายมือลดลงไปทีละ1จาก1เป็น0จาก0เป็นลบ1นะคะ จากลบ1เป็นลบ2จากลบ2เป็นลบ3ลบ4ลบ5ลบ6นะคะ ซึ่งแผนภาพนี้ก็เป็นแผนภาพนับลดจาก1ไปทางซ้ายทีละ1หน่วย นะคะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือการเขียนแสดงจำนวนเต็มทั้งหมด จำนวนเต็มทั้งหมดอย่างที่ครูเคยบอกนะคะจำนวนเต็มจะมีอยู่3ชนิดก็คือจำนวนเต็มบวก 0 และจำนวนเต็มลบ นี่คือเส้นจำนวนที่เขียนแสดงจำนวนเต็มทั้งหมดนะคะ เราก็จะเขียนเส้นจำนวนและมี0ทางขวาของ0จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จาก0ไปทางขวาคือ1 2 3 4 5 นะคะ ไปทางขวาไปเรื่อยๆ และจำนวนเต็มลบไปทางซ้ายมือของ0นะคะ จาก0เป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆ นะคะ ซึ่งบนเส้นจำนวนนี้จำนวนเต็มที่อยู่ทางขวามือของ0จะเป็นจำนวนเต็มลบ และจำนวนเต็มที่อยู่ซ้ายมือขอโทษนะคะจำนวนเต็มที่อยู่ทาง ขวามือของ0เป็นจำนวนเต็มบวก และจำนวนเต็มที่อยู่ซ้ายมือของ0เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ซึ่งถ้าเราจะสังเกตแล้วจำนวนที่อยู่ทางขวา จะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอ ดังนั้นถ้าเราจะบอกเทียบระหว่าง นะคะลบ1กับลบ2ลบ1อยู่ทางขวามือของลบ2ลบ1ก็จะมากกว่าลบ2นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ จำนวนเต็มนะคะ นักเรียน ก็ลองอ่านใบความรู้ แล้วลองทำแบบฝึกหัดที่1ดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ